แล้วใช่ไหมเนี่ย
พัทยาครับ
ประมาณอยู่ช่วงไหนเดี๋ยวผมจะถามเขา
พัทยากลางลอดใต้สะพานใช่ไหมครับอยู่ซ้ายมือ
ครับ ลอดอุโมงค์
ใช้ลอดอุโมงค์ปุ๊บจะอยู่ซ้ายมือเลย
โผล่ไปซ้ายมือ
จะติดชิดซ้ายเลยลอดอุโมงค์เสร็จติดชิดซ้าย
อ๋อ ครับ
ก็
ไฟเริ่มเป็นแบบ
ส่งไปสู่พัทยาแล้วนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มก็ ปัญหานะครับมีไว้แก้แล้วเดี๋ยว ไป ด่าเขาเลย
จะได้
แต่ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ เงินไม่ใช่ รถไม่ใช่ราคาถูกนะครับมันก็ เยอะพอสมควรอยู่ เนาะเดี๋ยวให้เขาเอาไปเช็คระบบ เดี๋ยวเอ้ยจะล้มนั่น
นั่น
เกือบไปแล้วนะครับ <laughs> เกือบล้ม เดี๋ยวผมจะตามไป ไม่มันศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์ไปดูครับครับ
จับไปก่อนเดี๋ยวผมจะโฟลัสเอา มันล้มทับคน
เกือบล้มเลย ตัวนี้ก็ยึดได้ครับยึดได้หมดแหละ แคมเนี้ย
ดู
แข็งแรง
ถอยหน่อยนึง
ครับ
ไม่อยากให้มันโดด เสียดสี